สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศพึ่งหลังจากฝนตกนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงร้องบ่พี่น้อง ครับ วันนี้เสียงร้องดังนะครับท่านผู้ชม ครับ เอาครับ เข้าไปหาครูบานำกันครับท่านผู้ชมครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับ มาชมนำกันนะครับ ว่าครูบาครับ เพิ่นฝันดีบ่นะครับท่านผู้ชม หรือครูบาจะเน้นให้ตัวไหนนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ หลังฝนตกพี่น้อง หลังฝนตกนะครับ ปุ่นครับผม ฝนตก พึ่งฝนตกใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เขียวขจีเนาะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ฝนตกดุนะครับ เข้าไปหาครูบานำกันพี่น้องนะครับผม ครูบาจะอยู่บ่ครับ <coughs> ดินบ่ลมพี่น้องครับ ดินแน่นอยู่ครับ นะครับเนาะ ฝนตก โอ้ ครับ นะครับผม เป็นทานเลยนะครับ ครูบาจะอยู่บ่พี่น้อง แต่ฝนตกแฮงนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหว่านเนาะพี่น้อง ครับ ต้นหว่านนะครับ เอานะครับเนาะ ครับ นะครับ ฝนตกแฮงบ่ครับ
แฮงเติบเด้
แฮงเติบ โดนบ่ครูบา
ฮะ
โดนบ่ครับ โดนเติบ
30 นาที
ครับ โอ้
พาฝนมาเลย
พาฝนมาเลยครับผม <laughs> กราบนมัสการครับครูบาครับ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มาท่ามกลางสายฝนครับครูบา
โอ้ย ซุ่มเย็น
<laughs> ซุ่มเย็นครับผม
ฝนตกถี่ได้ช่วงนี้
ฝนตกถี่นะครับเนาะ
แม่น
เห็ดบ่ออกบ่ค่ะอยู่แถวนี้
ออก นึกว่าฉันไปเห็ด
ค่ะ
หน้าฝนเนาะครูบาเนาะ
ไข่คู่
ค่ะ
แม่นๆ
ครับ หน้าฝนช่วงนี้ครับ ฝนตกบ่อย บ่าวเฒ่ากับพากลางสายฝนมาเลยพี่น้อง พอดี หยุดพอดี
ธรรมชาติ
ครับ
งามมันเลย
ตัวเก่าเนาะครูบาเนาะ ออกตัวเก่า
แม่น
ครับ
บอกก็ยังก็บอก ผู้เฒ่าก็บอกถืกอยู่ เลขมันจะออกตัวเก่าเด้อ
ตัวเก่าพันเดียว
ออกตัวใดเนาะ ตัวเก่า 90 เพิ่น
90 บ่ว่า 72
เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ดี ดี แต่วันนี้ก็ฝันที่ไล่ไปให้
ครับ
ฝันว่า ฝันน่ะคือมันพระ
ครับ
เลขออกแล้วก็ฝัน ฝันว่าไปลงอุโบสถ
ครับ
ไปลงอุโบสถศีล บัดนี้ไปลงอุโบสถน่ะพระหลายหลาย ในฝันน่ะวัดงามงามคือจั่งในเมืองนี่ในเมือง
ครับ
สวรรค์นี่ล่ะ
อืม
พระก็มีแต่สายป่ามีแต่ผู้องค์งามๆบัดนี้ก็เลยไป
ครับ
ลงอุโบสถเหลียวเบิ่งเห็นจื่อเบิดล่ะปู่กงปู่ก้านปู่ครูบาอาจารย์
ครับ
สายที่เราเคยไปลงอุโบสถ
ครับ
ก็เลยไป บัดนี้ มันมีพระองค์หนึ่งที่เพิ่นเป็นเพิ่นโฆษกน่ะเพิ่นก็เลยบอกว่ามีญาติธรรมญาติธรรมทางกรุงเทพ เพิ่นได้มาทำวัดเพิ่นได้มาเอาของมาของชำร่วยมาแจกพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมอุโบสถในศีลนี้ในปักนี้ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นประกาศ แล้วบัดนี้ ข้อยเหลียวเบิ่งเขาเจ้าขนผ้าไตรลงมาจากรถ ข้อยดีใจโฮมๆอยู่ว่าสิได้ผ้าไตร
ครับ
ผ้าไตรมีแต่ผืนงามๆสี
อื ม
กำมะถานงามแท้
ครับ
ค่ะ
โอ้ยจั่งใดก็บ่รอดดอกว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นผ้าครองคิดในใจ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ แจกมาแจกมาลงอุโบสถแล้วปั๊บเขาเจ้าก็เลยแจกของ แจกมามาฮอดข้อยพอเบิดผ้าไตรบ่ได้ซ้ำ
ครับบ่ได้
ค่ะ
อืม
ข้อยว่าโอ๊ย ก็บ่เครียดบ่ขมโอ๊ย เอ๊ะจั่งใด จั่งมาเบิดนำข้อย
อืม
อ่านว่าสิเอาผ้าไตร
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ พระที่เพิ่นแจกเพิ่นก็เลยย้านเครียดหรือมันบ่ย้านบ่ย้านเราบ่ได้มั้ง โอ้เบิดพอดีเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยจกเอาถุงยามมาให้ มันเป็นเหรียญ เหรียญน่ะมันจะบ่แม่นมันเป็นเหรียญกลมเหรียญกลมๆแต่มันบ่แม่นเหรียญพระเดะ
ค่ะ
มันจะเป็นเหรียญหยังบุนี่แล้วมันมีตัวเลขในหั้น
ครับ
มันมีตัวเลขอยู่หั้นน่ะงามเขียนเป็นตัวไทย งามเล่นหางสละสลวยคม
เห็นเป็นตัวเลขมาครับ
ค่ะ
แม่นๆเพิ่นเลยจกเอาให้เพิ่นก็เลยจกถุงยามเอาให้
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอางี้ข้อยก็เอามือ ยัดใส่มือเพิ่นก็เลยเอามือเคาะป๊อกๆๆใส่เหรียญ
ครับ
แล้วเพิ่นก็ตอดเงาให้คือจั่งแสดงว่านี่เด้อนี่เด้อว่าซั้นนะถ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
เราว่าไป
อืม
แล้วไปเบิ่งในเหรียญ มันเป็นเลข562
ครับ 562
อืมค่ะ
ครับ
อยู่ในเหรียญ
อืม
นั่นล่ะนี่คือฝัน
นี่คือฝัน
ค่ะ
ถ้ามันบ่มีตัวเลขมันก็บ่ตรงเป้าหมายที่เจตนามาเอาเลขแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ มันผัดดัน มันมีจั่งซี้เดะแต่มันสิเป็นตัวเลขหยังแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เว้าให้ฟัง
อืมเรียกว่าเห็นตัวเลขในเหรียญนะครับครูบาเอาเลยฝันที่ว่าเห็นผัดไตนี่บ่ตีเป็นเลขบ่ที่ว่าบ่ได้เนาะ
นะ จะไปตีตัวใดปะไต
นะครับเนาะ
มันบ่เป็นโตนี่เดะ
โอ้แต่ว่าไอ้นี่เห็นในเหรียญเลย
แต่ ในพิธีน่ะมันคมมันชัดคืออีหลี
ครับ
แต่ว่าดัน เฮาก็บ่คิดว่ามันสิได้เลขได้เบอร์จั่งซี้
เอาเห็นอยู่ในเหรียญมันจะบ่เป็นมีศูนย์บ่ครูบา
จักแล้วมันเป็นกลมๆมันเป็นคือจั่ง
เป็นกลม
เหรียญมันเป็นเลสเดะ
ๆครับ
เลสคือจั่งพวกทหารสหรัฐเขายิงซื่อน่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันหั้นเป็นตัวเลข งามงาม ห้านี่เล่นหัวเล่นหางงามสร้อยงามคือหยัง
ครับ อืม
มันคม
อืม
อยู่ในเหรียญ
อืม
แล้วบัดนี้มาฝันอีกคืน วันที่20หรือ19 19อะนะ จำวัดน่ะ ฝันว่า
เมื่อคืนนี่บ่ครับครูบา
บ่คืนวานนี่มั้งหรือจั่งใดนี่ล่ะ
ถ้าเมื่อคืนนี่เมื่อคืนวันที่19
บัดนี้แล้วมาฝันว่า มันบ่แม่นเลขน่ะมันเห็นอยู่ในแผงลอตเตอรี่
ครับ
แล้วในแผงลอตเตอรี่มันเป็นคือจั่ง มัน ในแผงลอตเตอรี่มันเป็นคือจั่งอันนั้นนะเขาเอิ้นอิหยังอัน เป็นโน้ตบุ๊กบ่ มันเป็นไพ่โน้ตบุ๊กพร้อมมันสิมีการถ่ายทอดสดพร้อม
ครับ อืม
อืมค่ะ
แล้ว มันก็จะมีแผงขายลอตเตอรี่พร้อมถ่ายทอดสดคู่พร้อมเนาะ
ค่ะโอ้
ครับอืม
แล้วบัดนี้ เขาบอกว่านี่ถ้าเบิ่ง เราบอกก่อนเด้ตอนนั้นเขาแต่เขาหมุนรางวัลหยังบุนี่
ค่ะ
ทางเทิงน่ะมันสิเป็นไอ้ จอโทรทัศน์แต่ทางใต้น่ะเขาขายลอตเตอรี่ในแผงเดียวมันเป็นงับขึ้นงับออกนะ
ครับ ครับ
บัดนี้เราก็เลยสายให้เบิ่ง บัดนี้เราว่าให้ซื้อเลยนี่เลขไอ้เนี่ยตัวนี้น่ะมันจะออกเลขท้าย3ตัวท้ายว่าซั่น
ครับ
คนขายลอตเตอรี่
ค่ะ
อัน เราก็เลยว่าเนี่ยมันจะออก280ว่าซั่น
280อืม
บัดนี้ พอเราเว้าออก280อยู่ในอันแป้นน่ะมันจะมีอันนั้นน่ะก็ออกอีหลี
อืม
ออก 280อีหลี
อืม
อืม
นั่นออกจริงๆด้วยพระอาจารย์ว่าซั่น
อืม
เพราะว่าเราซื้อแล้วเพราะว่าเอา
อืม
มันซื้อได้ไหมนี่ได้ว่าซั่นเพราะว่าสิซื้อแหละเพราะหาเงินในยาม
อืม อืม
อืม
แต่ข้อยบอก เอาระหว่างเอาเถอะพระอาจารย์ถูกแน่นอนเนี่ย เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งเนี่ยรับรองถูก มันนี่ข่อยว่าเอาก็เอา
ค่ะ
ข่อยสิหาเงินให้เราข่อยตกลงเอาได้แต่บัดนี้
ค่ะ
เลขมันดันมาออกตอนท่านได้จกเงินให้เขาซ้ำ
ครับ280คือนี่คือในฝัน
280แม่นมันพอออกอีก
เมื่อคืนเนี่ยไหมครับ
แม่น
ครูบาขึ้นวันที่19ด้วยครับเมื่อคืนเนี่ย ถ้าขึ้นวันพระวันที่17ที่ครูบาว่าฝันได้
เออเนี่ยเดี๋ยวข่อยจะเอาให้เบิ่งปฏิทินข่อย ตื่นมาข่อยเขียนเป็นเรื่อง
ครับ
เขียนแต่อัน มันจะที่มือบ่ได้
เอา ครูบาก็คือไอ้ที่ฝันเห็นตัวเลขในเหรียญคือ562บอกครูบา
แม่น562 ตัวเดียวเท่านั้นนะ
ครับผม อืมเอา
เพราะว่าเลขท้าย3ตัว
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ครูบาวัดป่าเนาะพี่น้องนะครับผมนี่ครับครูบาฝันว่าเห็นตัวเลขในเหรียญ จังผมว่าในเหรียญจะบ่มีศูนย์บ่ครูบาถ้าศูนย์กับเข้าชุดนี้ด้วยครับครูบา ชุดที่ครูบาว่าฝันว่า เลขท้ายนะครับเนาะรางวัลเลขท้ายลอตเตอรี่ออก280 ท่านผู้ชม
อืม ยายอันนั้นเพิ่นว่า
ยายขายลอตเตอรี่ป่ะในความฝันบ่ครูบา
ข้อย แม่นข้อยเอาแล้ว
ครับ
เอาแล้วทันได้เอาเงินให้เลา
ครับ
เลขเพิ่นดันออกข้ามมือข้อยซะบัดนี้
280นี่หลี
แม่น
ไอ้ที่มันมาเลขท้าย3ตัวบ่ครูบา
นั่นออก เออออกจริงๆด้วยอาจารย์ว่าซั่น
<laughs>
ข้อยก็เลยว่าถามว่ามันได้อยู่บ่นี่ ก็ตื่นก่อน
ครับ
ห่ามันนี่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะชุดนี้ ครู่บ่าวาตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ80 20 28หรือ โค้งสุดท้ายเดี๋ยวไกลๆมาหาครู่บ่าอีกที่หนึ่ง นะครับเนาะถ้าตัดเดี๋ยวจังให้ครู่บ่าว่าบ่ต้องตัดชุดนี้ นะครับเพราะว่าเลขท้าย3ตัว
เพราะมันเป็น ลอตเตอรี่ถ้าไป
ลอตเตอรี่
ค่ะ
พ้อ
ครับผม
อืม พ่อใหญ่น่ะเพิ่นก็เมื่อว่าเพิ่นมาเอา เราไปหาเราสิไปวลิตแหละเราว่า
ครับ
ไปเอาตัวนี้
เอาตัวใด280ดีกว่าครู่บ่า
แม่นจะเอาจัก5ใบแหละเราว่า
ตัวใดครับครู่บ่าเอาซีให้ FC นะ
ตัวนี้แหล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะไปหาลอตเตอรี่เว้น
ครับผม
5ใบพอดีเราละ
ครับ
5เราไล่พร้อมเด้5 5เท่าใดเป็นบาทเท่าใดเราว่าเป็น20,000 พอดีเราว่า
เอาครู่บ่า 562นี่สองตัวมักคู่ใดครู่บ่า 62เนี่ยวะ
มัก นี่ก็ตัวนี้แหละ
62 ครับ
อืม นี่ก็ตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ท้ายเด้
62 ครับตัดบ่าวเฒ่าตัดให้ได้อพี่น้องเด้อ62 56 52พี่น้อง ครับชุด280ครับตัดเอาครับ2ตัวถ้าชอบนะพี่น้องเนาะจะ80จะ20จะ28ครับท่านผู้ชม
เพราะว่า
ครับ
มันฝันวันพระพอดีเด้
ครับผม
มันพอวันพระปั๊บก็ฝันมัน
ผมว่าอยู่ในเหรียญนี่ผมว่า
จัก
ต้อง50 60 20
<laughs> จักแล้วเหรียญก็
เหรียญกลมๆพี่น้องอันนี้บ่าวเฒ่ากะ
เออ เฮามันบ่มีโต
ครับตาคู่บ่าเห็นชัดครับพี่น้อง
มันเป็นตัวเลขเราก็เอาตัว
เห็นตัวนี้เลย562เห็นตัวเลขเห็นชัดได้คู่บ่า
แม่น
ครับผม
เห็นอยู่ในเหรียญนั่นล่ะ
ครับ
เอาเหรียญพระนึกว่าเหรียญพระ
ครับ
เพราะมันเพิ่นเป็นเหรียญสเตนเลส แต่ผัดมันมีตัวเลขอยู่ในหั้นมันบ่
ครับผม
ค่ะ
เป็นพระ
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะครับกราบขอบคุณขอบคุณครูบาพี่น้องนะครับเนาะครับขอบคุณ
บ่เป็น
FC แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ